อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
สนทนากับว่าอู้จ๋านะครับ วันนี้เราจะได้มาติดตามสถานการณ์นะครับ รวมไปถึงแผนการป้องกันในการฮับมือสำหรับอันไฟป่าและก็ฝุ่น PM 2.5 ของอำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ แต่ถ้าอู้ถึงอำเภอหางดงเนี่ยคือส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุมชนเมือง
เจ้า แม่น ภาพเฮา
แต่ขณะเดียวกันก็จะมีชุมชนพื้นที่การเกษตร ชุมชนรกร้างอยู่
แม่นเจ้า
บางส่วนเหมือนกันนะครับ
เจ้า
กำนี้เฮาจะได้มาอู้จ๋ากั๋นกับตางผู้ร่วมรายการในวันนี้ ตี้จะได้มานำเสนอแผนการป้องกัน PM 2.5 กับเฮาในวันนี้นะครับผู้ร่วมรายการ
เจ้า
นายชลิต ทิพย์คำนะครับ นายอำเภอหางดง จังหวัดเจียงใหม่ครับ ท่านนายอำเภอสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ต้อนรับเข้าสู่รายการเจ้านี้ตี้ภาคเหนือตวยนะครับ นายอำเภอครับ อู้ถึงสถานการณ์ไฟไหม้พื้นตี้รกร้างของหางดงครับ นายอำเภอ บ่าเดี่ยวนี้บ่ฮู้ว่าสถานการณ์เป๋นจาใดพ่องครับ
ครับ สำหรับอำเภอหางดงนะครับ ก็เป็นอำเภอที่ขนาดใหญ่นะครับมีประวัติอันยาวนานนะครับ
ครับ
เจ้า
ในฐานะที่เป็นหัวเมืองชั้นในของเมืองเชียงใหม่นะครับ เฮามีทั้งหมด 11 ตำบลนะครับ 109 หมู่บ้านนะครับประชากรเฮาประมาณแสนกว่าคน
เจ้า โอ้เจ้า
นะครับ แล้วก็ช่วงเนี้ยก็เป็นช่วงหมอกควันไฟป่าครับ
ครับ ครับ
ในพื้นที่หางดงเนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่รกร้างนะครับ ซึ่งบางครั้งก็จะเป็นนายทุนเปิ้นมาซื้อตี้ไว้นะครับ แต่ขาดการดูแลนะครับ
เจ้า
พอช่วงหน้าไฟเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของไฟ
อ๋อ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับ เกิดขึ้นในพื้นที่ของตำบลหางดงนะครับ
เจ้า
ครับ
ในเขตเทศบาลตำบลแม่ท่าช้างนะครับ อยู่ตรงติดถนนเส้นหลักเลยนะครับ
เจ้า
เกิดไฟไหม้นะครับ บริเวณใกล้ๆ กับร้านเฮงสวัสดิ์
ครับ
ซึ่งเป็นร้านขายยางรถยนต์ใหญ่ของอำเภอหางดง
เจ้า
แล้วก็ติดกับห้างบิ๊กซีหางดง ซึ่งผมเองก็ได้ลงพื้นที่นะครับ
เจ้า
ครับ
ลงไปควบคุมประสานงานนะครับ เราต้องระดมรถน้ำจาก อบท. นะครับ ทั้ง 11 แห่ง
เจ้า
ครับ
เพื่อที่จะมายับยั้งเรื่องของไฟนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่ามันลุกลามไปแล้วเนี่ย เกิดมันไปไหม้ร้านยางรถยนต์เนี่ย
เจ้า
ก็จะสร้างความเสียหายครับ
อันตรายเลยนะคุณผู้ชม
แม่น เชื้อไฟอย่างดี
เข้าร้านยางรถยนต์ใกล้ห้างสรรพสินค้าแหม
ครับ
แต่ก็เอาระงับเหตุไว้ได้ตันอยู่นะในอำเภอเนาะ
ใช่ครับ ก็
เจ้า
พอเฮาก็มานั่งประชุมหารือกันครับตอนนี้ทางอำเภอหางดงนะครับ
ครับ
โดยทางจังหวัดเองนะครับ ท่านผู้ว่านิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรนะครับ ท่านทศพล เผื่อนอุดมท่านรองผู้ว่าการจังหวัด
เจ้า
ครับ
ก็ได้มีข้อสั่งการนะครับ ว่าให้ทางอำเภอนะครับ ได้ทำหนังสือแจ้งนะครับ ป้อหลวงกำนันท้องถิ่นในพื้นที่นะครับ
เจ้า
ได้ออกมาสำรวจพื้นที่รกร้างว่างเปล่า
ครับ
นะครับ เพื่อที่จะแจ้งนะครับ เจ้าของที่ เจ้าของพื้นที่นะครับ ได้มาเฝ้าระวังนะ เช่น การทำแนวกันไฟ
เจ้า
นะครับ การปรับเกรดพื้นที่นะครับ บ่หื้อมันเป็นที่รกร้างเพราะที่รกร้างเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าบ่มีรั้วรอบขอบชิดครับ
ครับ
คนมักจะเอาขยะมาทิ้ง แล้วเป๋นปัญหาแหมครับ เจ้า อันนี้ก็เลยทำหนังสือแจ้งไป แล้วก็หื้อรายงานมาตางอำเภอโดยด่วน เพราะช่วงนี้เป๋นช่วงของหน้าไฟเนาะ เจ้า ครับ ก็ต้องระมัดระวังครับผม
มีพื้นตี้นักก่อครับ นายอำเภอครับ ตี้แบบเป๋นพื้นตี้รกร้างเนี่ยครับ ของ
ก็เท่าที่สำรวจนะครับ ก็มีเยอะพอสมควรนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นนายทุนต่างถิ่น ครับ ที่ซื้อตี้ซื้อตางไว้ในพื้นที่นะครับ เจ้า แต่ขาดการดูแลนะครับ อันนี้ก็ทางท้องถิ่นนะครับ เจ้า ซึ่งจะมีหน้าที่ดูแลอยู่แล้วนะครับ ครับ เพราะว่าเขาเหล่านั้นต้องมาเสียภาษีบำรุงท้องที่นะครับ ในพื้นที่ก็จะได้มีข้อมูลแจ้งไปนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการป้องปรามนะครับ อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ผมก็หื้อทางนายกเทศมนตรีตำบลแช่ช้างนะครับ แล้วก็แม่ท่าช้างพร้อมกับนิติกร เจ้า นะครับ ไปดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์ไว้ที่ สภ.หางดง อ๋อ แล้วก็เชิญเจ้าของตี้มาหื้อปากคำนะครับ อันนี้ก็ต้องฝากประชาสัมพันธ์นะครับ เจ้า ทุกท่านนะครับ ได้ช่วยเป็นหูเป็นตานะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนที่มีที่รกร้างว่างเปล่าน่ะ ได้ช่วยกันนะครับ เฝ้าระวังนะครับ เจ้า บ่หื้อมันเกิดไฟ
เนาะ คุณผู้ชม เฮามาแต่เฝ้าระวังแต่พื้นที่การเกษตร พื้นที่ป่าอนุรักษ์อย่างเอี้ยเนาะ แต่ลืมว่า เออ มันก็มีพื้นตี้รกร้าง
ครับ
ขึ้นอยู่นักเหมือนกั๋น และหญ้าอะหยังก็นักเหมือนกั๋น ถ้าอู้ถึงอะนะ
แล้วบางเตื้อ ถ้าเวลาไฟเข้าไปนี่คือว่าควันนี่ตึงว่าเป๋นเชื้อเพลิงชั้นดีเลย
ใช่
ถ้าอยู่ในใจ๋ก๋างเมืองนี่ยิ่งส่งความเสียหาย
ใช่
สร้างความเสียหายเป๋นวงกว้างนักตวย
ครับ
ครับ
ใก้บ้านเรือนปี้น้องประชาชนตวย
ครับ
หางดงเฮามี 10 กว่าตำบลเนาะ
มี 11 ตำบล
11 ตำบล
ครับ นี่ 109 หมู่บ้านครับ
มีจ๋ำนวนตำบลตี้แบบเป๋นพื้นที่ต้องเฝ้าระวังเป๋นพิเศษก่อครับนายอำเภอ
ครับ ก็พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับ ของอำเภอหางดงเนี่ย เจ้า ก็จะมีอยู่สองตำบลนะครับ ก็คือตำบลบ้านปง ครับ นะครับ แล้วก็ตำบลน้ำแพร่นะครับ เพราะว่าสองพื้นที่นะครับ เป็นพื้นที่ที่อยู่ติดพื้นที่ป่านะครับ โดยเฉพาะอุทยานนะครับ ทางบ้านปงก็จะติดทางอุทยานออบขาน ติดอุทยานสุเทพปุย ครับ นะครับ เพราะจุดเนี้ยเป็นจุดยุทธศาสตร์ เฮาต้องควบคุมไฟนะครับ บ่หื้อมันลุกลาม เพราะว่าอาจจะลุกลามมาในพื้นที่ของบริเวณของดอยสุเทพได้ ครับ นะครับ อันเนี้ยทางอำเภอเองนะครับ ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะ ก็ทางเทศบาลตำบลบ้านปงนะครับ เจ้า เราได้มีแผนเผชิญเหตุนะครับ หากเกิดสถานการณ์เนี่ยนะครับ เฮามีชุดเคลื่อนที่เร็ว ตอนนี้เฮามีอาสาดับไฟนะครับ ครับ ในพื้นที่เนี่ย 300 กว่าคนนะครับ
โอ้ ในพื้นที่
ในพื้นที่หางดงเฮานะครับ ครับ ตอนนี้เฮามีเตรียมการไว้ 300 กว่าคน แล้วก็ผ่านการฝึกอบรมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ เฮายังมีมาตรการป้องกันนะครับ เจ้า ตอนนี้ทางป้อหลวงกำนัน แล้วก็ท้องถิ่นในพื้นที่นะครับ ขึ้นไปทำแนวกันไฟ
ครับ
นะครับ ในจุดสำคัญต่างๆ นะครับ เพื่อที่จะป้องกันนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนที่อยู่ใกล้แถวดอยสุเทพนะครับ
ครับ อย่างตี้เฮาหันอยู่นี่คือนายอำเภอก็ลงพื้นตี้ไปผ่อเลยนะครับ ไปสังเกต
ครับ
สั่งการเลยเนาะ
ครับ ครับ
โอ้ มันกึ๊ดดูว่าถ้าไหม้ต๋อนบ่าตอนน่ะ มันจะฮ้อนขนาดไหนเนาะ
แม่น ปะท้อ แล้วก็พื้นตี้รกร้างตี้หันอยู่นี่ก็คือเป๋นพื้นตี้บ่ใจ้น้อยๆ นะเจ้า กว้างมากตวยอันนี้สักกี่ไฮ่บ่ฮู้เจ้าตี้ไหม้
ใจ้ อันเนี้ยประมาณตี้ดูหั้นประมาณเกือบ 50 ไร่ครับ
โอ้โห
ครับ ครับ
ถ้าไหม้เตื้อนึ่งนี่ก็ควัน
ควันเยอะครับ ครับ และตี้สำคัญมันด้านข้างเป๋นร้านยางรถยนต์กับอู่รถยนต์
ครับ
ซึ่งถ้ามันลุกลามนะครับ แล้วก็จะทำให้เกิดความเสียหายรุนแรง
ครับ
นะครับ ควันไฟ ควันพิษต่างๆ นะครับ แล้วก็อยู่ใจ๋กลางชุมชนตวย
ครับ
ครับ ครับ อันนี้ก็ ครับ
อันนี้ อ๋อ นี่ก็คือเอาขี้หญ้ามาขว้างอะเนาะ
เนี่ยครับ ตี้อยากจะ ตี้ตางอำเภอได้เน้นย้ำคือตี้รกร้างว่างเปล่า ครับ ถ้าบ่มีก๋านเฝ้าระวังเนี่ย จะเป๋นตี้ไปทิ้งขยะ แล้วช่วงหน้าแล้งเนี่ย คนมักจะมาจุดไฟนะครับ ก็ทำให้เกิดปัญหานะครับ อันนี้ก็ทางนี่ครับ ป้อกำนันตำบลน้ำแพร่นะครับ
ครับ
ป้อกำนันเดช และทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านน่ะครับ ได้ลงพื้นที่ไปสำรวจนะครับ แล้วก็
เจ้า
เชิญตางเจ้าของตี้ดินน่ะมาวางมาตรการ
ครับ
ครับ
ต้องบอกเปิ้นเนาะ พื้นตี้บ่ใจ้น้อยๆ แล้วเหมือนกั๋นเนาะ พูดถึง
ตะกี้ตี้บอก 50 ไฮ่อะ
นั่นแหละครับ
แล้วไปจุดไฟเผาบางเตื้อเฮาก็เกินก๋านควบคุมของตางเจ้าหน้าตี้ตวยนะ ครับ เจ้า แล้ว ครับ จาวบ้านก็ต้องเป๋นหูเป๋นต๋าหื้อตางเจ้าหน้าตี้ตวย
ใช่ครับ
ครับ
โอ้ย
ปี๋นี้ตึงผู้ว่าเจียงใหม่ ตึงนายอำเภอเองตี้ว่ามีมาตรการแบบเผาจริงจับจริงนี่คือหางดงเฮาก็ดำเนินก๋านเหมือนกั๋น
ครับ
เหมือนกั๋น นายอำเภอครับ
ซึ่งเมื่อวานเนี่ยนะครับ ครับ เกิดทางจุดเผาไหม้นะครับ จุดความฮ้อนขึ้นนะครับ บริเวณของตำบลน้ำแพร่นะครับ อำเภอหางดงเฮานะครับ ในพื้นที่ของหมู่ 7 นะครับ ซึ่งทางเจ้าที่ป่าไม้นะครับ อุทยานออบขาน พร้อมกับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านของตำบลน้ำแพร่นะครับ
ครับ
ออกลาดตระเวนนะครับ ปรากฏไปเจอจุดไฟไหม้
เจ้า
แล้วก็เข้าไปในพื้นที่นะครับ พบว่ามีผู้ต้องสงสัยเนี่ย เจ้า จำนวนสามคนอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
ไปปะแบบจะๆ เลย
จะๆ เลยครับ จะๆ เลยนะครับ แล้วก็อันทางจังหวัดเองนะครับ เจ้า ท่านนิรัตน์ พงษ์ศิริถาวรนะครับ ก็ได้กำชับนะครับ
ครับ
หื้อตรวจสอบ หื้อดำเนินการสอบสวน แล้วก็เอาตั๋วผู้กระทำความผิดเนี่ยมาลงโทษนะครับ เจ้า เพื่อที่จะบ่เป็นเยี่ยงอย่างนะครับ อันนี้ เนาะ นี้สำคัญนะครับ
เจ้า
ครับ ก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ
ทั่วทั้งจังหวัดนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าไฟ
เจ้า
นะครับ ทุกคนเนี่ยพยายามที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหา นั้นเราต้องมาผนึกกำลังกัน
ครับ
นะครับ แล้วก็เป็นหูเป็นตา แล้วก็ เจ้า ช่วยกันครับ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาฝุ่นควันบ่หื้อเกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่
แค่ตี้ยับได้ตะวานี่คือจำนวนต่อหลักฐานเลยก่อนนะครับ
ครับ ก็จากที่ทาง คำหื้อก๋านนะครับ ครับ ของเจ้าที่ป่าไม้กับทางป้อกำนันเนี่ย ซึ่งเห็นเหตุก๋ารณ์เนี่ยนะครับ ระยะเวลานะครับของก๋านเกิดไฟเนี่ยนะครับ บ่เกิน 15 นาที
เจ้า
นะครับ ซึ่งเห็นว่าไฟเนี่ยมันมีก๋านลามออกเข้าไปในเขตอุทยานออบขาน
อ๋อ
ซึ่งถ้าเข้าไปในอุทยานออบขานเนี่ยก็จะกิ๋นพื้นที่จ๋ำนวนนักนะครับ
อ๋อ หมายถึงว่าลักษณะไฟคือจากข้างนอกเข้าไปในอุทยาน ไม่ใช่ข้างในอุทยานออก
ลามมาครับ อ๋อ ซึ่งก๋านหื้อก๋านก็บอกว่าเขามาเจอไฟนะครับ แล้วก็พยายามที่จะช่วยดับ แต่ข้อเท็จจริงแล้วมันเป๋นก๋าน ไฟเนี่ยมันออกจากจุดตี้เขาอยู่แล้ว ครับ แล้วลามเข้าไปนะครับ ครับ
ถ้าอย่างอี้ก็สุภาษิต เชือดไก่ให้ลิงดู จะไปเยียะเน่อ เปิ้นจับแต๊นะ คุณผู้ชม หันก่อ
จับจริง ทำจริง
จับจริง ทำจริง
และถ้าหากว่าตะกี้เนี่ยอู้เถิงในพื้นที่รกร้าง มีเศษใบไม้ มีเศษหยัง เฮาได้จัดสรรพื้นที่ก่อเจ้านายอำเภอ
ครับ
แบบเป๋นจุดไว้สำหรับแบบ ก็บ่ฮู้จะเอาไปขว้างตี้ไหนอะ จะใดดีล่ะ เปิ้นบ่หื้อเผาอะเจ้า
ครับ ครับ คือต๋อนเนี้ยในอำเภอหางดงอะนะครับเฮาก็มีจุดที่จะรับพวกเศษวัสดุนะครับ
ครับ
บ่ว่าเป๋นใบไม้ เศษวัสดุทางการเกษตรนะครับ
ครับ
หลักๆ ต๋อนเนี้ยเฮามีอยู่สองจุดนะครับ จุดแรกก็เป๋นตางในพื้นที่ของบ้านแพะขว้างนะครับ
เจ้า
ตำบลน้ำแพร่นะครับ
ครับ
บ้านของป้อหลวงลินนะครับ อันเนี้ยเปิ้นก็มีพื้นที่นะครับ แล้วก็หื้อตางพี่น้องประชาชนเกษตรกรเนี่ยครับ
เจ้า
สามารถที่จะเอาใบไม้นะครับ มาทิ้งนะครับ บริเวณพื้นที่ของเปิ้น
เจ้า
แล้วก็เปิ้นก็มีกระบวนการที่จะเอาใบไม้น่ะมาทำเป๋นปุ๋ยหมัก
อ๋อ
นะครับ แล้วก็จะเป๋นการบริหารจัดการในพื้นที่ของเปิ้นนะครับ อันนี้ก็เป๋นคนต้นแบบ คนตั๋วอย่าง
เจ้า
นะครับ ในพื้นที่ของหางดงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเป๋นผู้ใหญ่บ้านตวย
เจ้า
นะครับ ครับ แล้วก็ได้ใช้พื้นที่ของตัวเองเนี่ยมาเป๋นตั๋วอย่างในการที่จะบ่เผา
เจ้า
แล้วก็นำเศษพวกใบไม้กิ่งไม้นะครับ มาจัดทำเป๋นปุ๋ยนะครับ ครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ทางอำเภอหางดงนะครับยังได้รับความร่วมมือจากทางมหาลัยนอร์ทเชียงใหม่ครับ
เจ้า โอ้
ครับ ทางมหาลัยนอร์ทเชียงใหม่นะครับ ได้เตรียมพื้นที่นะครับ เกือบ 100 กว่าไร่นะครับเพื่อที่จะรองรับนะครับ
โอ้
เศษวัสดุนะครับ บ่ว่าจะเป๋นใบลำไย กิ่งใบไม้นะครับ ในพืชสวน ในชุมชน
เจ้า
นะครับ ต๋อนเนี้ยสามารถที่จะเอามานะครับ มาทิ้งไว้ในพื้นที่ของ ม.นอร์ทนะครับ ซึ่งเปิ้นเปิดรับ แล้วก็ต๋อนเนี้ย ม.นอร์ทเปิ้นก่ำลังจะทำเรื่องของการปรับปรุงพื้นดินนะครับ
เจ้า
โดยหลักการทรงงาน โดยเฉพาะเรื่องของหลักทฤษฎีห่มดินนะครับ ครับ ตางเนี้ยทางมหาลัยนอร์ทเนี่ยเปิ้นก็จะมีแนวคิดที่จะเอาใบไม้นะครับ เจ้า ที่เป๋นเศษวัสดุน่ะนะครับ มาดำเนินการทำคลุมดินห่มดินทำปุ๋ยหมัก นะครับ ครับ เปิ้นจะทำเป๋นศูนย์สาธิต
ครับ
ของมหาลัยเปิ้นตวย
โอ้ ครับ ได้ดีต่อยอดเลยยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัว
เนาะ ครับ ใช่
นายอำเภอ ใช่ ถ้าอย่างอี้ สมมุติผมอยู่หางดง ผมมีใบบ่าม่วง ก๋องไว้นะขนาดเลย ผมเอาไปเปาะตี้ ม.นอร์ทเลยก็ว่าส่งต่อหื้อป้อหลวง ส่งต่อหื้อป้อกำนัน แล้วรวบรวมกั๋นจะใดครับนายอำเภอ
ก็บ่าเดี่ยวเนี่ยนะครับตางอำเภอนะครับ
ครับ
ได้ทำประกาศนะครับ แจ้งไปยังป้อหลวงบ้านทุกหมู่บ้านนะครับ เจ้า แล้วก็ท้องถิ่นทุกแห่งในพื้นที่หางดงนะครับ ว่า
ครับ
ถ้าหากมีลูกบ้านนะครับ ประสงค์ที่จะเอาเศษกิ่งใบไม้นะครับ ต่างๆ นะครับ มาทิ้งนะครับตางตอนเนี้ยก็ทางมหาลัยนอร์ท
เจ้า
chiangmai นะครับ สามารถที่จะรองรับนะครับ เศษกิ่งใบไม้ต่างๆ นี้นะครับ สามารถประสานผ่านป้อหลวงบ้าน
ครับ
ได้ทุกหมู่บ้านของอำเภอหางดงครับ ครับ
ใผมีใบมงใบไม้นักๆ บ่าเดี่ยวนี้ห้ามเผา
เนาะ
เก็บต้อมๆ ไว้ใส่หลังกระบะรถไป
ครับ
ไปฮอมกั๋นตี้ ม.นอร์ทได้เลย
ครับ ได้เลย
ง่ายๆ เลยก็คือไปติดต่อตี้ ม.นอร์ทได้เลย
ได้เลยครับ ได้เลย เปิ้นเตรียมพื้นที่ไว้ละนะครับ
โอ้ สะดวกสบายตวยนะเจ้าเนาะ
ครับ
แล้วจะอี้ละ นอกเหนือจาก ม.นอร์ทแล้ว เฮายังได้ฮับความร่วมไม้ร่วมมืออย่างจากหลายฝ่ายก่อเจ้า ในก๋านตี้ว่าเฮาจะนำพากั๋นไปว่าจะแก้ไขปัญหาเนี่ยหื้อยั่งยืนและตลอดไป คงบ่ใจ้แค่เฉพาะช่วงนี้เต้าอั้นเนี่ยเจ้า
ใช่ครับ ต๋อนเนี้ยเฮาได้รับความร่วมมือจากทางหลายภาคส่วนนะครับ ในส่วนที่อยู่ใกล้ชิดพี่น้องประชาชนเนี่ย ก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เจ้า
นะครับ ต๋อนนี้ทางกระทรวงมหาดไทยมีนโยบายสำคัญ
ครับ
ก็คือการคัดแยกขยะนะครับ สำหรับพื้นที่ของอำเภอหางดงเนี่ยนะครับ
เจ้า
11 ตำบลเนี่ยมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 12 แห่ง
เจ้า
นะครับ ก็ได้ดำเนินการเรื่องการคัดแยกขยะนะครับ ขยะที่สามารถย่อยสลายได้ ขยะที่เป็นพลาสติกย่อยสลายได้ อันนี้ก็จะมีกระบวนการคัดแยกขยะ
โอ้
ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ค่ะ
เจ้า
เราก็ได้มีแนวทางนะครับ ในการที่จะปรับเอาพวกเศษใบไม้นะครับ
ครับ
มาทำเป็นจาน ขึ้นรูปเป็นจาน
อ๋อ
เป็นถ้วยครับ
เจ้า
ครับ
ซึ่งตอนเนี้ยนะครับ จุดสาธิตของเราอยู่ในพื้นที่ของ อบต. สบแม่ข่า
เจ้า
สบแม่ข่า
ครับ ครับ
มันก็ อ๋อ
เทศบาลสบแม่ข่านะครับ ครับ
ครับ
ครับ ต๋อนเนี้ยเปิ้นมีเครื่องขึ้นรูปใบไม้นะครับ สามารถที่จะทำเป็นจาน
เอาใบตองตึงไปใส่แล้วก็เครื่องมันกดมาเอง
ใช่ กดมาครับ แล้วเป็นจาน อันนี้ก็เป็นแหมอย่างนึ่งที่จะสามารถที่จะช่วยนะครับ ในพื้นที่นะครับ และที่สำคัญตอนนี้ทางเกษตรครับ
เจ้า
พัฒนาที่ดิน
ครับ
ได้ลงไปสาธิตในการทำปุ๋ยหมักนะครับ ในพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะการนำเรื่องของปุ๋ยคอก
เจ้า
นะครับ ผสมกับใบไม้นะครับแล้วก็สารเร่งของ
ครับ
พด. นะครับ แล้วก็มาทำนะครับ โดยเฉพาะการนำเสวียน
เจ้า
ครับ
นะครับ เอาใบไม้ เอาใบไม้ไผ่เนี่ยมาทำเสวียน
เจ้า
แล้วเสร็จแล้วก็ทำปุ๋ยหมักในเสวียน ซึ่งเอาภูมิปัญญาของชาวบ้านเนี่ยมาใช้ นะครับ ในพื้นที่นะครับ
ถ้าว่าไปซื้อปุ๋ยแล้วมันแปง เยียะคนเดียวก็ได้นะ และเยียะได้ง่ายๆ ตวยเนาะ
ครับ แล้วบ่อันตราย
บ่อันตรายตวย ถือได้ว่าเป๋นแหมนึ่งในมาตรก๋านตี้เฮาดำเนินก๋านคิกออฟก่อเจ้า แม่นก่อ
ใช่ครับ
โอ้
ครับ แล้วก็วันที่ 14 มีนาคม
เจ้า
ครับ
นะครับ ทางอำเภอหางดงนะครับ ร่วมกับมหาลัยนอร์ทเชียงใหม่
เจ้า
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และก็ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ครับ
เฮาได้จัดงานเชียงใหม่โมเดล เมืองไร้หมอกควันนะครับ เจ้า ตี้หอประชุมมหาลัยนอร์ทเชียงใหม่นะครับ ช่วงเวลาตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 12 นาฬิกานะครับ ครับ เราได้กราบเรียนเชิญท่านนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรนะครับ ได้มาเป็นประธานนะครับ ในการดำเนินการดังกล่าวนะครับ ซึ่งเฮาจะมีการเสวนานะครับ ทางวิชาการครับ ทางมหาลัยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีจุดสาธิตนิทรรศการต่างๆ ครับ ตั้งแต่เรื่องของการทำปุ๋ยหมัก การคัดแยกขยะนะครับ การขึ้นรูปจานใบไม้นะครับ เจ้า แล้วก็ที่สำคัญคือการนำกระบวนการนะครับ เศษวัสดุต่างๆ นะครับ มาแปรรูปให้เกิดประโยชน์นะครับ โดยที่บ่ต้องใช้วิธีการเผา
เจ้า
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานที่ทางอำเภอหางดงนะครับ เจ้า อาจจะทำให้เกิดขึ้นนะครับ
วันตี้
วันที่ 14 มีนาคมครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ก่อนวันที่ 14 มีนาคมนะครับจะมีวันที่
ครับ
7 มีนาคม
เจ้า
นะครับ ทางอำเภอหางดงร่วมกับอำเภอสันป่าตองนะครับ เฮาจะทำแนวกันไฟร่วมกัน
อ๋อ
ในสองอำเภอนะครับ เฮาจะจัดคิกออฟทำแนวกันไฟ
เจ้า
ต่อไปเนี่ยเฮาจะบ่บ่นกันแล้วไฟข้ามแดน ไฟข้ามเขต
จับมือกันเลย
จับมือกันนะครับ ทำแนวกันไฟร่วมกัน
เจ้า
นะครับ แล้วก็จะกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่ามาเป็นประธานตวย
ครับ
โอ้ ผนึกกำลังกัน
ทำกันตรงไหนพ่องก่อครับ แนวกันไฟเนี่ย
แนวกันไฟเนี่ยเฮาจะทำอยู่ในพื้นที่ของน้ำบ่อหลวงนะครับ ครับ รอยต่อของตำบลน้ำแพร่ของหางดง
อ๋อ
นะครับ เส้นนั้นน่ะมันจะเป็นเส้นที่อยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติออบขานเนาะ
เจ้า
ครับ
ไฟมันจะลามไปลามมา ซึ่งเฮาถ้าทำแนวกันไฟนะครับ แล้วก็ร่วมกัน แล้วจัดชุดลาดตระเวนร่วมกัน ทำหอดูไฟร่วมกันครับ มันก็จะทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
วันตี้ 7
7 มีนาคม
7 มีนาคม ครับ นะครับ เจิญจวน ครับ ปี้น้องประชาชน
เจ้า
ตี้หางดงเนาะ
ครับ
มาฮ่วมแฮงฮ่วมใจ๋กั๋น เจ้า อาจจะแบบเอาน้ำไปเสิร์ฟหยังก็ได้ เอาแม่ญิงตี้อยากจะจ้วยกั๋น
แม่น ถ้าอย่างสมมุติว่าข้าเจ้าเป๋นคนอำเภอสันทราย ใค่ไปฮ่วมเนี่ยได้ก่อเจ้า
ได้ครับ ได้ครับ อ๋อ ตอนนี้ทางอำเภอหางดงนะครับได้เปิดศูนย์รับบริจาค
ครับ
อ๋อ
นะครับ เป็นทั้งเรื่องของสิ่งของเครื่องใช้และก็น้ำนะครับ
เจ้า
เพื่อที่จะสนับสนุนอาสาดับไฟป่าครับ
ครับ
เพราะตอนนี้เรามีอาสาดับไฟป่าเนี่ย 300 กว่าคน
แม่น
ในพื้นที่ครับ ตอนนี้ก็ระดมกันช่วยดับไฟ
เจ้า
นะครับ ดังนั้นก็อยากจะประชาสัมพันธ์เชิญชวน นะครับ หื้อกับพี่น้องประชาชนนะครับ ทุกพื้นที่หากมีความประสงค์ที่จะนำน้ำมาบริจาค นำสิ่งของเครื่องใช้ อาหาร ข้าวสารอาหารแห้งนะครับ มามอบหื้อกับทีมอาสาดับไฟป่า เจ้า ของอำเภอหางดงนะครับ ก็ เจ้า กราบเรียนเชิญที่ที่ว่าการอำเภอนะครับ ครับ หรือโทรศัพท์นะครับ เบอร์โทร 053 441 975 ครับ
ครับ
เจ้า
053 441 975 ครับ
น้ำดื่ม ผ้าเย็น เครื่องดื่มชูกำลัง
ได้หมด
อะหยังก็ได้ อ่ะ
ครับ
ลูกอมหวานๆ อี้ก็ได้เนาะแต่ว่ามีขนาดปริมาณก่อเจ้า
ได้ครับ
อย่างเครื่องดื่มอย่างเป๋นน้ำเนี่ย ต้องขวดน้อยๆ ห้ามขวดแก้วหรืออะหยัง มีข้อจำกัดจะใดโทรไปได้เนาะ
ครับ ได้ครับ ได้ครับ
เจ้า
ก็เป๋นก๋านคิกออฟ เป๋นก๋าน เจ้า ร่วมมือกั๋นคุณผู้ชม ครับ เพราะว่าเฮาเป้าหมายอย่างเดียวกั๋นก็คืออยากหื้ออากาศสดใส
เจ้า
บ่หื้อ PM 2.5 เกินค่ามาตรฐาน แม่น ตึงปริมาณแล้วก็ตึงจ๋ำนวนวันตวย
ใช่ครับ
ครับ เจ้า อันสุดท้ายนายอำเภอหยังจะมีฝากเถิงปี้น้องประชาชนหรือคุณผู้ชมตี้ติดต๋ามฮับชมรายก๋านเฮาก่อครับ สำหรับก๋านฮ่วมกั๋นในก๋านป้องกั๋นฝุ่น PM 2.5 ครับ
ครับ ก็อยากจะหื้อพี่น้องประชาชนนะครับ ได้มาร่วมกั๋นนะครับ ในการที่จะสร้างการรับรู้นะครับ โดยการรณรงค์ประชาสัมพันธ์นะครับ เรื่องของหมอกควันไฟป่า เป็นเรื่องของทุกคนครับ เพราะว่าฝุ่นควันนั้นน่ะ มันทำลายเรื่องสุขภาพนะครับ พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเด็กเล็กนะครับ ถ้าหากว่าเข้าไปในร่างกายละอ่อนแล้วเนี่ย จะทำให้พัฒนาการทางสมองละอ่อนน่ะลดลง และที่สำคัญก็คือทำให้เรื่องของเศรษฐกิจนะครับ เรื่องของนักท่องเที่ยวนะครับ ที่จะเข้ามาในพื้นที่ของเชียงใหม่ ซึ่งเชียงใหม่เฮามีเรื่องของการท่องเที่ยวและการบริการ หากว่ามีปัญหาเรื่องหมอกควันไฟป่าน่ะ จะทำให้นักท่องเที่ยวลดลง นั่นส่งผลในเรื่องของเศรษฐกิจ ส่งผลในเรื่องของปากท้องของพี่น้องประชาชน ก็เลยอยากจะกราบขอความเมตตา ขอความกรุณาพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ ได้มาช่วยกันนะครับ ในการป้องกันเรื่องหมอกควันไฟป่านะครับ ช่วยกันแจ้ง ช่วยกันดู แล้วก็ช่วยกันสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ด้วยครับ
ครับ ก็อย่างตี้นายอำเภอบอกว่าบ่ได้เป๋นหน้าตี้ของหน่วยงานใดหน่วยงานนึ่ง เป๋นหน้าตี้ของเฮาทุกคน
แม่น เฮาทุกคนแต๊ๆ เลยนะเจ้า ตี้ต้องร่วมไม้ร่วมมือจ้วยกั๋นฝ่าวิกฤตฝุ่นควัน PM 2.5 นี่ไปตวยกั๋นนะเจ้า
ครับ วันนี้รายการเฮาต้องขอบพระคุณนะครับ นายชลิต ทิพย์คำ นายอำเภอหางดง จังหวัดเจียงใหม่นะครับ ตี้ได้มาอู้จ๋ากับเฮาในวันนี้ ขอบพระคุณครับนายอำเภอ
ขอบคุณ
ขอบคุณเจ้า
คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวยั้งกั๋นกำเดียวก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าติดตามช่วงต่างๆ ของรายการกั๋นต่อครับ
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ